ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทนา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเว ระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรัญญมัจจะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
ครับก่อนที่ หลวงพ่อพระครูอุดมสิริพัฒน์จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ขอเรียนเชิญท่านผอ.ณรงค์ สุขอารมณ์ อดีตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ เรียนสอบถามครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อสอดคล้องกับพระองค์เทศ พิธีก็จะได้เริ่มแบบเบาโบราณแบบพื้นเมืองเหนือขอทุกท่านได้สำรวมจิตกล่าวคำปูจาพระรัตนตรัยไหว้พระ ยามิ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มะยังพันเตติสาระเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มะตุอติยัมปิมะยังพันเต ติสาระเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มะตาติยัมปิมะยังพันเต ติสาระเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทังสรณังคัจฉา สามได้ สองห้ ทุนสองปสนี้ใส ปะเรียนสอบ ปะเรียนสี่สอบได้ ตาม มา ก่อนหลับ แล้ว นิติตังกิยาสังวรรณนาวิเศษจาห้องเหตุยังเตวะสูตรตั้งห้าก็บังคมสมเร็จสังเด็จแล้วเท่านี้ก่อนแล้ว
ท่านผู้ช่วยแผนการร่วมส่งผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนและบริหารแม่เมาะสองเรียนเชิญครับ ท่านที่สองเรียนเชิญท่าน ผู้อำนวยการสิทธิพันธ์มณีท่าโพท่านผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาลำปางเรียนเชิญครับ ท่านที่สามเรียนเชิญปลัดจังหวัดลำปางคุณเกษราศรีสนพันธ์เรียนเชิญครับ และท่านที่สี่เรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมชัยสุขจิตมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางเรียนเชิญครับ ผู้ที่สองเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการทองเพชรชูใจผู้อำนวยการกกตจังหวัดลำปาง ท่านที่สอง ท่านที่สามเรียนเชิญคุณแม่พรพันธ์บุญยกรนาถ ท่านที่สี่ท่านอาจารย์ประเสริฐเสมีเรียนเชิญครับ แม่เดินผ่านอะไรครับขยับ ข้าวต้ม ครับ ครับขออนุญาต รับผ้าก็ประเคน ผ้าผ้าใช้ อาราธนาพระสงฆ์ได้พิจารณาครับ พระสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุลจบแล้วลำดับต่อไปจะเป็นพิธีถวาย ปัจจัยพระพุทธถวายกัณฑ์เทศน์และถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้ถวายปัจจัยพระพุทธเรียนเชิญครับ เรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปาง ท่านผู้อำนวยการคนึงกิจพรหมนุชานนท์ถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์รูปที่หนึ่งเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการเรียนเชิญครับ ท่านที่สองเรียนเชิญท่านอาจารย์จันทร์สมเสียงดีเรียนเชิญครับ ท่านที่สามเรียนเชิญคุณมนตรีรักบุตรผู้อำนวยการธนาคารธกสจังหวัดลำปางเรียนเชิญครับ และท่านที่สี่เรียนเชิญ คุณปนวัฒน์อินเตชะรองผู้อำนวยการสปทคลำปางเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านอาจารย์มหาพิบาลท่านอาจารย์พิบาลได้มอบเป็นปฏิกรณะแด่ศาสนพิธีกรเรียนเชิญท่านอาจารย์ อาจารย์มหาพิบาลนะครับเรียนเชิญครับ กาวิรมลท่านที่สามพ่อนานสมชายเป่งน้อยมัคคนายกนะครับ ท่านที่สี่ท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยพิชาเป่งน้อย เชิญครับ และเชิญ นางสาวพรยุรี สุริยังนำมอบเป็นปฏิกรณะแด่ศาสนพิธีกรดังนี้เลยนะครับ บริษัทนะครับ ถวายปัจจัยกัณฑ์เทศนะ อาราธนาสามเณรปฐมพงศ์สุวรรณวงศ์
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเม วะสมิจจโต สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปันรโสยถา มณิโชติระโสยถา โย วิวัชชันตุสัมภโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ติ คายุโก ภวะสัมเบ ติโย วิวัชชันตุสัมภโร โค วินัสสตุมาเต ภวันตุอันตรายโย สุขีติ คายุโก ภวะสัพเพ ติโย วิวัชชันตุสัมภโร โค วินัสสตุมาเตภวันตุอันตรายโย สุขี ติ คายุโกภวะอภิวันตนาสิ ลิสเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอัตตาสิเม อากาสิเม ยาติเม ตาสขาจะเม เป ตานังกาทินังกาจาปุมเป กตมโน สรังนาหิโลนังวาโส โก วายาวัญญาปริเทวนา นา เป ตานามันทายะเอ วังติตันติยาตโยหายันจะโก ทาขินา ทินาสังฆามิสุปฏิติตาเทกลันตังหิตายา สัทธานะโส อุปกัปปติโส ยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโต เปตานะโป จาจักตา ลัมบาลัญจะเวโข นะมโนปฏินังตุมเห ติปุญญังปสุตังนานาปะกันเตบวตุสัมปมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเว นัสทาโส ทิภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสทาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโส ทิ ภวันตุเต
สาธุ ขณะนี้พิธีสวดอภิธรรมก็ได้จบสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่หลวงพ่อท่านพระครูอนุศาสตร์วร